เงาใหญ่แท้ อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยแม่เฮีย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  เห็ดเฮียมือ นี่ค่ะ นี่ โพดโพบักโมบักแตงอีกแล้วจ้า เอาจุ่มนี้ก่อน เอาจุ่มนี้ออกแล้วคือกันอุ้ยออกแล้วคือกันพวกนี้ค่ะ อุ้ยสวยงามตามท้องเรื่อง อลังการงานสร้าง ค่ะ เต็มเลยจ้าอ่อนๆทั้งนั้นเลยเบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ยค่ะ เต็มเลยจ้ะ นี่ แจ็คพอตคักบอเจ้า เนี่ย เต็มเลยค่ะ เบิ่งเด้อยายตาสิอ้อมต่อให้เบิ่ง พ่อใหญ่กำลังบูมาหา พี่น้องค่ะ เต็มเลยจ้าอ่อนๆทั้งนั้นเลยเบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ยค่ะ เต็มเลยจ้ะ นี่ แจ็คพอตคักบอเจ้า เนี่ย เต็มเลยค่ะ เบิ่งเด้อยายตาสิอ้อมต่อให้เบิ่ง พ่อใหญ่กำลังบูมาหา ป๊าดทั้งต้นกับพอทั้งต้น เราสินะ ไม้เพนดิฟลอต พ่อใหญ่ออกไปเอาถุงอยู่ค่ะถุงมองหันเต็มเนาะค่ะเนาะ ถุงมองหันเต็ม พ่อใหญ่เลย เก็บล้อพ่อใหญ่ค่ะ เก็บแบบใจเย็นๆสวยๆเลยจ้า ที่แรกว่าสิแก้เสียว่าสิแก้เสียตัวนี้ฮอพ่อใหญ่เลยว่ารถอยู่ใกล้เดี๋ยวค่อยไปเอามาให้ เดี๋ยวค่อยไปเอาถุงมาให้ว่าซั่น เสียดายบ่ได้เอามีดมานำค่ะ คันได้เอามีดมานำ ไค ปาดเอาปาดเอาเนาะค่ะเนาะ อืม ส่วนหม่องใดละก่อนหม่องนี้ซะมางามแท้อีพ่ออีแม่ข้อย เอ้า ปาดมันเหงาใหญ่เลยดิพี่น้องค่ะ มันสิได้ส่วนแบบนี้เด้เนี่ย คือเงาใหญ่แท้ อุ้ย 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 อุ้ยอุ้ยแม่เฮีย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  เห็ดเฮียมือ นี่ค่ะ นี่ โพดโพบักโมบักแตงอีกแล้วจ้า เอาจุ่มนี้ก่อน เอาจุ่มนี้ออกแล้วคือกันอุ้ยออกแล้วคือกันเบิ่งเนี่ยค่ะ อุ้ยสวยงามตามท้องเรื่อง อลังการงานสร้าง นี่ค่ะ งามบ่พี่น้องค่ะงามบ่ โพดโพอีกแล้ว เดี๋ยวมาเอาทางนี้ป่ะเนี่ย เช็คกล้องก่อน บ่มีผู้จับกล้องให้เด้ เดี๋ยวสิบ่ได้ภาพสวยๆเด้ นั่น ฮะ เจ๊ตาสิ เออ นี่ค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องจ้ะ อันนี้น้อยๆอยู่เอาไปนี่แหละ คันบ่ได้กะ บ่มีผู้มาเก็บก็ไว้เป็นหนอเป็นแนวต่อไปคันบ่ได้มาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ สวยบ่คะ สวยมาก สวยมากจ้ะ โอ้ยเบิ่งนี่ค่ะ เบิ่งเด้อแล้วเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพี่น้องค่ะ เอาปุ่มนี้ก่อน เอา ว้าย ขอประทานอภัยในความสดลวด เนาะบ้านเฮาเอิ้นว่าสดลวดสกมกสกลกสนล้นค่ะเบิ่งเนี่ย พี่น้องค่ะ ยายตาสิอวยกลับไปทางพุ่นเด้อบัดนี้ค่ะ มึงเนี่ยค่ะ ต่อเดียวเด้อค่ะเด้อต่อเดียว เต็มตาเลยจ้า แล้วค่ะ เอาที่รักเอาใส่ถุงเลยทิศนี่ กันเย็น
Jeg tror, jeg er ved at selv en gang.
โอเค เจ้าเห็ดเอาสร้างเที่ยวเห็ดเจ้าแตกเจ้าชิดาข่อยว่าซ่าน โอ้ยกะย่านแต่เมียด่าเนาะไอ้ทิศ นี่ ค่ะ
De er opgaven, så det
ว่าเสียเด้อ
Tror jeg bare brokker over dem, så er nogen, der går i stykker.
โอ้ยข่อยก็ฮู้อยู่ดอกไอ้ทิศว่ามันหักได้ อือข่อยก็บ่ด่าเป็นคักปานนั้นดอกเบิ่งแน่พี่น้องค่ะ เห็นว่าข่อยก็บ่ได้ด่าเหมือนซุแนวว่านั่นดอกย้านเมียอะไรเป็นทดๆอยู่อีหยังก็เลย จั่งใดจัง ย้านคักย้านแน่เมียซื่อๆหั่น เดินเด้อ มาบัดนี้พี่น้องค่ะ มาเก็บเอานี่บาดนี้ นี่ค่ะ โอ้ย สองขอนสองต้น สองตา โอ้ยกำลังอ่อนๆดุดๆดัดๆเลยพี่น้องค่ะแปลว่าไงดุดๆดัดๆแปลว่า มันกำลังอ่อนมากกำลังเคี้ยวกรุบๆเนาะค่ะเนาะ กำลังเคี้ยวกรุบๆเลยจ้ะ กำลังเคี้ยวกรุบกรุบกับกับจ้า นี่ซ้ำนี่ผัดแซ่บไม่ได้น้อยเด้อค่ะเด้อ ไม่ได้น้อยไม่ได้เล็กนะคะ อันนี้น้อยอยู่นี่บ่เอาอันนี้ก็น้อยอยู่อันนี้เอาอันนี้ บ่แน่มื้ออื่นสิมาเลาะอีก นี่ไง ซุมันข้างๆกันนี่น้อยอยู่ค่ะ ไม่เอา มึงเนี่ยมึงเนี่ย เป็นจีมเป็นจีมเลยพี่น้องค่ะ ตุบุติบิเลยจ้ะอ๋อตายตายตายตำงามไหม อืม อาทิตย์ มึงไงพี่น้องค่ะ ต้นเต็มถุงบักใหญ่ค่ะแม่ตานี่มันเต็มแล้วค่ะ ปลายทิศเขาหาทางออกบ้านี่ ผู้ใดมาติ้งติ้งน้ำข่อยว้ายนั่นจุ่มน้องไอ้ทิศนั่นอะไรสิเด้ เนี่ย ลืมเห็น มึงไง โอ้ย มึงไง ก่อนนั้นตายแล้วก่อนนั้นเฒ่าแล้ว ตาหากินแท้ๆข่อยไม่อย่างอีกนี่ พี่น้องค่ะพี่น้องค่ะ สิพากลับแล้วค่ะมืดแล้วค่ำแล้วสิเปียวมันก็บ่ค่ำดอกแวคล็อกที่รัก
Den er tre, lidt over tre.
บ่ายสามโมงสามโมงแต่มืดอื้อคือแล้วจ้ะเดี๋ยวเชยเบิ้งฟ้ากำลังสิมืดค่ะสิไปเอาโทรศัพท์ให้น้องปลาเพิ่นนั่นน่ะของขวัญพอเพิ่นซื้อให้ อันน่ะคริสต์มาสค่ะสิพากลับแล้วค่ะพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะบ่แน่ว่ามื้ออื่นสิพามาเลาะอีกพี่น้องค่ะไปที่รัก ซะโชคกันโอ้ย
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับปะนะเมียกันสิว่าผิดผัวก็สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายค่ะ Kan du kigge og smile นั่นบอกได้ใส่ฟังเด้ เด้อพี่น้องบ่ายสี่โมงออกจากอันป่านำทางมาสิเมียบ้านค่ะ สิเมียบ้านมืดอื้อคือแล้วเด้อค่ะเด้อยามหนาวพุ่นละประมาณเดือนใดฮะเดือน มีนาจังสิเริ่มแจ้งเนาะ มีนาจังสิเริ่มแจ้งค่ะ มันนี่มืดอื้อคือแล้วค่ะฟ้า สามโมงกว่าสี่โมงสี่โมง มืดค่ะมืดนี่แหละค่ะยามมื้อเช้ากะเก้าโมงเช้าจั่งแจ้งเด้อค่ะเด้อเก้าโมงเช้าจั่งแจ้ง นี่คันทางสิไปบ่บ่มีอันน่ะบ่มีไฟเนาะค่ะเนาะมืดค่ะเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วสามโมงสามโมงนี่ต้องอยู่บ้านแล้วค่ะ มืดมากอืมพู้นทางนี้ยังบ่เห็นหยังเทิงฟ้านี่แมบแมบเสียงไฟ